Top 5 M Bar 9K กลิ่นยอดนิยมจะมีตัวไหนบ้างไปรับชมพร้อมกันในคลิปนี้เลย และในคลิปนี้เราจัดอันดับ 5 อันดับของกลิ่นที่ได้รับความนิยมที่สุดในแบรนด์ของ M Bar 9K หรือว่า MARBO 9K ที่เรารู้จักกันดีนะครับซึ่งแบรนด์นี้เรียกได้ว่าเป็นโนหนึ่งในปี 2024 ที่ผ่านมาเลยนะครับทุกคนต้องเคยใช้นะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยมีความหลากหลายมากและเยอะมากถึง 18 กลิ่นเลยนะครับหลายคนอาจจะเคยลองไม่หมดเราจึงคัดมาให้ 5 อันดับสำหรับกลิ่นที่ได้รับความนิยมนะครับในคลิปนี้เราก็จัดมาให้แล้ว 5 อันดับนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีกลิ่นอื่นอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับมาเริ่มที่กลิ่นแรกกันเลยนะครับกับกลิ่นโคล่านั่นเองนะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่หลายๆคนเนี่ยใช้งานกันเยอะและได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับหลักๆเนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของความเป็นโคล่านั่นเองนะครับซึ่งให้ feel สดชื่นมาก feel เหมือนเรากินน้ำอัดลมจริงๆเลยสำหรับกลิ่นนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีความเย็นกำลังดีนะครับมีความหวานค่อนข้างมากแล้วก็หอมในเรื่องของความเป็นโค้กมากนะที่สำคัญเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกลิ่นนี้แทบจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นเลยสำหรับโค้กของแบรนด์นี้นะครับซึ่งให้ feel ที่ออกเป็น feel น้ำอัดลมจัดๆไม่ได้มีแต่ความหวานอย่างเดียวนะครับมีความซ่าแล้วก็สดชื่นและมีคนใช้งานเยอะมากสำหรับกลิ่นโคล่านั่นเอง อันดับที่4นะครับกับกลิ่นพีชนั่นเองนะครับซึ่งกลิ่นพีชของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของ marbo มากนะครับที่มีความพีชนำแบบตรงไปตรงมานะครับ top note หลักๆเนี่ยพีชมาเป็นลูกเลยนะครับเหมือนเรากินผลไม้จริงๆซึ่งตัวนี้ให้ความสดชื่นมากๆเย็นสะใจเย็นมากกว่าตัวโคล่านะครับซึ่งมีความหวานแล้วก็ตัดมาด้วยความเปรี้ยวปลายๆที่ให้ feel แบบมีมิติรสชาติค่อนข้างลึกแล้วก็น่าใช้มากอีกหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะครับแต่อาจจะหวานไม่เท่าตัวโคล่าสักเท่าไหร่นะครับแต่ความหอมถ้าใครชอบพีชตัวนี้หอมมากสำหรับความเป็นพีชของเขานะครับแล้วก็เอกลักษณ์เนี่ยจะเน้นความเป็นผลไม้ไม่ได้ติดขนมสำหรับกลิ่นนี้นั่นเอง อันดับที่3นะครับกับกลิ่น watermelon หรือว่าแตงโมนั่นเองนะครับกลิ่นนี้เนี่ยได้รับความนิยมทุกแบรนด์รวมถึงแบรนด์นี้ด้วยนะครับซึ่งแตงโมของแบรนด์ marbo เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เน้นความเป็นผลไม้ชัดเจนมากไม่ได้ติดลูกอมไม่ได้ติดขนมนะครับใครที่ต้องการความสดชื่นเนี่ยตัวนี้น่าสนใจแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับ top note หลักๆเนี่ยเป็นแตงโมแบบฉ่ำๆที่เหมือนแบบติดเปลือกให้ feel ผลไม้ชัดเจนมากรวมถึงความเย็นที่กำลังดีแล้วก็ความฉ่ำความหวานของแตงโมเนี่ยมาเต็มมากๆและที่สำคัญตัวนี้โดดเด่นมากในความเป็นแตงโมที่มีความผลไม้จัดๆฉ่ำจัดๆเหมือน feel แตงโมแช่เย็นนะครับทำให้ใครหลายคนเนี่ยชอบแล้วก็ติดใจไปตามๆกันนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมมากสำหรับแบรนด์ M Bar นะครับกับกลิ่นแตงโมนั่นเอง อันดับที่2นะครับกับกลิ่นมิ้นท์นั่นเองนะครับเป็นหนึ่งตัวที่หลายๆคนชอบนะครับซึ่งมาในชื่อ Double Mint นะครับทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยเรายังเก็บไว้กับรุ่นเก่าที่เป็น marbo ตัวธรรมดาอยู่นะครับตัวนี้ได้รับความนิยมมากๆสำหรับความเย็นความสดชื่นนะครับตัวนี้จะให้ feel ในความเป็นมิ้นท์ที่แบบติดหวานนิดนึงนะครับ feel คล้ายๆกับตัวหมากฝรั่ง Double Mint เลยนะครับให้ feel หวานๆไปปลายๆนะครับแล้วก็มีความหอมความซ่าๆของตัวมิ้นท์อยู่นั่นเองนะครับซึ่งให้ feel เหมือนเราแบบเพิ่งแปรงฟันใหม่ๆสดชื่นมากๆสำหรับกลิ่นมิ้นท์ตัวนี้นะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งสำหรับมิ้นท์แบรนด์นี้ที่ไม่ได้แสบคอมากมันเป็น feel mint ที่มีความหวานความฉ่ำความอร่อยที่สำคัญเย็นกว่าทุกกลิ่นของ marbo ที่เราได้ทดลองมาซึ่งครบถ้วนแล้วก็ลงตัวมากๆสำหรับกลิ่นมิ้นท์ตัวนี้นะครับใครที่ชอบทั้งหวานทั้งเย็นทั้งซ่าเนี่ยตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าถูกอกถูกใจแน่นอนและตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้เน้นรสชาติมิติอะไรเยอะมากนะครับเน้นแบบตรงไปตรงมารับรองว่าตอบโจทย์แน่นอนและเป็นหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมมากๆของ marbo นะครับทั้งเรื่องของความหวานความฉ่ำและความเย็นกับกลิ่นมิ้นท์นั่นเอง และอันดับที่1นะครับเป็นกลิ่นอะไรไปไม่ได้นอกจาก เป็นกลิ่นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Grape นั่นเองนะครับซึ่ง Grape ของ marbo เนี่ยมันได้รับความนิยมตั้งแต่สมัยเป็นน้ำยาแล้วนะทุกคนแล้วตอนนี้พอมาอยู่ในตัวของใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันยิ่งฉ่ำชัดเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่าเอกลักษณ์หนึ่งของตัวนี้คือเน้นความเป็นองุ่นแบบผลไม้จัดๆเลยนะครับเน้นความเป็นองุ่นแช่เย็นอะไรประมาณนั้นให้ feel สดชื่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ marbo มากๆนะครับซึ่งส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับความเป็น marbo ในกลิ่น Grape เนี่ยมันมีความมึนทุกคนมันจะมีปลายกลิ่นที่มีความหึนๆมึนๆนะครับให้ feel ที่แบบแตกต่างจากแบรนด์อื่นอย่างชัดเจนซึ่งถ้าถามว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ดีที่สุดของ marbo ในความเห็นผมนะคือกลิ่น Grape นี่แหละที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับให้ feel character ของตัวเองที่ชัดมากนะครับแล้วก็หวานฉ่ำหอมและมึนด้วยนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของความเย็นเนี่ยอาจจะเย็นน้อยกว่ามิ้นท์แต่ให้ feel ที่เย็นลงตัวมากๆสำหรับกลิ่นนี้นะครับก็ไม่แปลกใจที่จะเป็นอันดับหนึ่งที่ได้รับความนิยมและมีผู้ใช้งานเยอะมากที่สุด1กลิ่นของ marbo นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับกลิ่นของ M Bar 9K หรือว่า MARBO 9K นั่นเองนะครับที่ได้รับความนิยมมากที่สุด 5 อันดับนะครับซึ่งเราก็จัดมาจากความนิยมสำหรับใครหลายคนที่ยังไม่ได้เคยทดลองนั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นก็มีความหลากหลายมากนะครับทั้งกลิ่นแปลกๆกลิ่นผสมอะไรพวกนี้แต่จะวัดจากความนิยมเป็นหลักนะครับซึ่งก็เหมาะสมทุกกลิ่นซึ่งหลายๆคนเนี่ยใช้งานกันมาอย่างยาวนานนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่เราทำให้สำหรับคนที่ไม่เคยลอง marbo แล้วก็อยากจะทดลองมาใช้นะครับเป็นกลิ่นที่ได้รับความนิยมเป็นหลักนั่นเองส่วนใครที่มีกลิ่นไหนที่ทดลองแล้วชอบนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในช่องคอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับและใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปเลยที่ LINE @OKM Support ทีมงานเราพร้อม support ทุกคนอย่างแน่นอนชอบให้กดไลค์ชอบมาก Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราสักคนละหนึ่งทีแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปพร้อมกับกลิ่นของ MARBO 9K ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตรงนี้แล้วแล้วกันนะครับบาย